รายการอื่นนะฮะเขามีงบมารีวิวตัวดีๆนะครับสำหรับรายการนี้ไม่ใช่ครับเพราะรายการนี้ไม่มีเงินครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวที่เหี้ยที่สุดในเกมครับแล้วก็เอาไปลง ranking กันดีกว่า ranking 1,700 นะฮะว่าโอ้โหจะโดนยิงจะไปถล่มเขากี่ลูกนะฮะ และนี่แหละครับคือทีมที่เหี้ยที่สุดในเกมครับ และแม่ง stat นี่โคตร มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับโกครับ โกนี่ สูง155เซน มาดูแบ็คฮะแบ็คฝั่งขวาก่อนเลย แม่ง <laughs> มีดีตรงวิ่งอย่างเดียววิ่ง69พอใช้ได้ครับแต่ดูเซนเตอร์ครับนี่เซนเตอร์เลยนะ นี่ stat มึงนี่เซนเตอร์ใช่ไหมแน่ใจนะ มาดูตัวตัดเกมบ้างครับโซโจยังนะฮะ ตัวตัดเกมนะค่าเข้าปะทะ 45มึงอ้าขาเป็นป่าวะเหี้ยชิบหายแล้วกู เดี๋ยวก่อน เล่นกลางส่งบอล43ตัวนี้นี่ของ top ครับตัวนี้ playmaker ของจริงครับ มาดูตัวที่ stat เยอะที่สุดของทีมกันดีกว่าครับ โอเคกูว่าข้ามเหอะ จะทำประตูก็ต้องนึกถึงหน้าเป้าครับ ซึ่งผมเลือกหน้าเป้าที่เหี้ยที่สุดของเกมมาแล้ว จบสกอร์นี่เท่าเด็กอนุบาล2นะ โอ้โห ดูค่าจบสกอร์แล้วผมนี่มองหาตาข่ายไม่เจอเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับการที่จะเก่งแรงได้นะผมว่าไม่เกี่ยวกับตัวหรอกครับแต่จริงๆมันเกี่ยวที่ฝีมือนะแต่จริงๆไอ้ชิ้นนี้ก็เหี้ยเกินไปถึงเวลาแล้วฮะได้เวลาไปโดนตบได้เวลาไปตบนะฮะแรงกันดีกว่านะครับ กูเดี๋ยวก่อน <laughs> มึงเอาใครมาเจอกู เดี๋ยวก่อน ดู stat เคใจเย็นโอ้โหจะแตะ100กันทุกตัวฮะกูเนี่ยจะแตะ50ทุกตัวเอาเลยฮะได้เวลาสั่งสอนพวกนี้แล้วว่าของจริงมันเป็นยังไงนะอะไรอะ เดี๋ยว <laughs> มึงยังไม่ได้เล่นกับกูเลยเฮ้ยใจเย็นสวย เฮ้ยแมวนาเฮ้ยอย่าบอลเร็ว กลาง เฟกช็อตล็อกก็ไปยิง โอ้โหเฮีย เฮ้ยใจเย็นเย็นโอ้เฮียแม่งตัดบอลเป็นด้วยเฮียยอด สวนกลาง วน กลาง ล่าง เร็ววิ่งมา ล็อกหนึ่งที่ ยิงไอ้เหี้ย <laughs> นะนำลูกหนึ่งแล้ว เขาบอกว่านำลูกหนึ่งแล้วก็ต้องมีลูกสองลูกสามตามมายิงยับแน่นอนครับ นี่ไง นี่ไงลูก2ลูก3ไอ้สัตว์ เคเอาใหม่ครับโดนไปแค่ลูกเดียวอยู่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวยิงมันคืนครับไม่ต้องห่วงบุกมาทางซ้ายตรงกลาง โอ้โหว่างอย่างนี้ยิงเลยครับ แม่มึงใจเย็นวิ่งไม่ทันเคโย พอก่อน ตรงกลางแม่งว่างเลยเนี่ยอ้าวนี่ไงนี่ไง พูดไม่ทันขาดคำไม่ทาขอหน่อยก่อนหมดครึ่งแรกขอหน่อยโอ้โห หมดแล้วครับครึ่งแรกครับโดนไป2เม็ด โอ้เริ่มใหม่ครับครึ่งหลังครับหมุนตัวหนึ่งทีแล้วครับ โอเคมาลูกนี้ ตัดได้ขอหน่อยขอหน่อย เดี๋ยว กลาง เข้าไปโธ่ เหี้ยหลังแม่งอย่างนี้แม่งเอ้ยส่งอย่างเหี้ยไอ้สัตว์ เออดี ไอ้ห่า จับยังไงให้มึงเคลียร์แม่งก็จะเอาเลยเหี้ยใจเย็นอย่าพึ่ง นี่ไง พี่นี่แม่งส่งอย่างเหี้ยครับอ๋อมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเบียดไปดิ นี่นะครับ เฮ้ยเหี้ยแม่งเซฟ โอ้เหี้ยแม่งเซฟได้ด้วย สวย เคลียร์ไปดิเคลียร์ไปดิโอ้โหมันจะมาจับบอลทำไมวะนี่ไง นี่ไง เย็นลูกพี่ใจเย็น มาอีกแล้วโอ้ มึงปล่อยหลุดมาอีกแล้ว โอเค โอ้ตาย ตายยิงยับเลย ยับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับวิดีโอนะก็สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เจอกันครับบาย